มาแล้วครับมาต่อกันเลยนะครับแบบมันๆเหมือนเช่นเคยใน Extreme Mode นะครับรอบนี้จะพาไปเที่ยวที่ TOKYO นะครับ Chapter หนึ่ง
Setting sun.
มามาเริ่มกันเลยนะครับ ที่ TOKYO
Ten minutes.
รวมทีม
There could still be people in these houses.
รอบนี้เราเข้ามาคนเดียวก่อนนะครับเล่นแบบแรนดอมนะครับ Get to the bus
Time to go.
ไปไปหารถบัสกันเถอะเพื่อน
Hello? Can anyone hear me?
แหกปากเลยนะครับเริ่มมานะครับ
I'm not leaving anyone behind.
เพื่อถามหาผู้คนที่ตกค้างอยู่เราจะไม่ทอดทิ้งใครทั้งนั้นนะครับ นี่แน่ เหมือนเดิมนะครับ ใช้ปืนเก็บเสียงนะครับเราจะไปแบบ <laughs> โอ้ มาไม่ทันได้แบบตั้งตัวเลยนะครับเจ้า Lurker ตัวแสบนะครับ โชคดีนะครับเพื่อนเราก็จัดการไปกันได้นะครับ เราก็ต้องคอยระวังให้มากกว่านี้นะครับเนื่องจากโอ้โหดูดิ มีหลืบมีซอกเยอะเหลือเกินนะ ครับ
Using a stim boost.
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับ นี่แน่อย่างเช่นจุดนี้แอบแนบเนียนมาก
There's no one left here.
กางเกงแดงกับจักรยานสีแดง โอ้โหอยู่กันเป็นกลุ่มก้อน ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ ดูมันจะเปล่าเปลี่ยวเหลือเกินนะครับ แฮ่นี่แน่ยิงไป ชวนเพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่าแล้วกันนะครับดูเหมือนเพื่อนจะพร้อมแล้วนะครับอ่า ก็กดชวนเข้ามาเลย เพื่อนอยากเล่นแล้วก็จัดให้มา ไปด้วยกัน อ่าระหว่างนี้เราก็เดินไปก่อนก็ได้ นี่เนี่ย อืม อ่ะ นี่เนี่ย อย่างที่บอกนะครับ เฮ้ย เขาเรียกว่าอะไร ด่าน TOKYO เนี่ยมันเข้ามาในเมืองใช่ไหม แล้วแถมมีรถด้วยนะ ตามหลังรถตามหลังเสาตามในซอกในหลืบนี่
That's gunfire!
Lurker นี่มันแอบซ่อนได้ดีมาก
From the bus!
Rescue leader, report!
ต้องระวังนะครับ ดูเหมือนจะเจอกล่อง
Ah, give me something good.
ดูหน่อยซิมีอะไรนี่แน่นึกว่าผี
I've got a heavy weapon.
<laughs> โอเค ได้ของมาเรียบร้อย
There they are! Over the bridge!
ไปที่สะพานกันเถอะ
What do we have here?
โอ้ ของเพียบเลยว่ะ
Boost from the stim pistol! Over here!
ชี้บอกเพื่อนนะเพื่อนน่าจะเข้ามาแล้ว ระหว่างนี้ก็สำรวจไปก่อน
Take a look!
ตรงนี้มีของเพื่อน ดูเหมือนน่าจะเคลียร์ตรงนี้นะโอ้โหตรงนี้ก็มีอ่ะ เพื่อนมายังเออเพื่อนมาแล้ว
That bus can't move without us. They'll never make it.
stim ให้ เพื่อนกัน เก็บกล่องด้วย โอเค เจอที่สะพานเพื่อน ดูเหมือนเราจะเห็นรถบัสแล้วอยู่ข้างหน้านั่นแหละ
Gather together, then we push on.
มีปืนอะไรไหม
Can't risk going in without you.
โหลดกระสุน เพื่อนมาแล้ว อ่ามีบิ๊กวิ่งช้าตรงนี้ เก็บไปแล้ว
Stop messing around, let's go!
โอเคดูเหมือนจะมากันครบแล้วใช่ไหมเพื่อนงั้นเราก็ไปกันเถอะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมรถไม่อ๋อมี น่าจะมีคนเข้ามานะครับโอเค
Going in without you.
รอเขาสักครู่แล้วกันนะครับถ้าเพิ่งเข้ามานี่น่าจะไปเกิดตรงจุดเกิดโอเค teleport มาเรียบร้อย <laughs>
Rescue leader, we've reached you.
รถบัสเคลื่อนแล้วนะครับ
Tunnel.
เราต้องคุ้มกันรถบัสคันนี้นะครับจากฝูงซอมบี้นะครับ เจอ payload เก็บมาแล้วเพื่อนไปเอาอันนั้นไหม เออมันทยอยมาแล้ว
Here, here.
น้อยอยู่ยังไม่อยากยิงเออเยอะแล้วยิงเลยยิงยัดยิงยัด
Stay close.
เอาให้หมด
Not moving without your protection.
โอเครถบัสจะยังคงไม่เคลื่อนนะครับ เราต้องมาคอยคุ้มกัน
I've got heavy weapon.
เออยิงให้หมดแล้วก็เอาอันนี้ไปเฮ้ย save the bus ดูเหมือนจะมีคนล้มเหรอ เพื่อนช่วยได้ไหมฝั่งนู้น
I spotted a stalker up ahead.
หรือว่า bot วะ โอเคลุกขึ้นมาแล้วโอ้โหโดนควันเขียวด้วยว่ะ
From the stim pistol.
คุ้มกันรถนะครับแล้วก็ระวังด้านข้างด้วย ไป รถบัสก็ค่อยๆเคลื่อนไปนะครับ ระหว่างนี้ผีก็มันจะ น่าจะทยอยเข้ามาแล้วแหละดูจากเสียงผมฮิวให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวม่องไปซะก่อนนะครับ เก็บปืน บิ๊กวันมาข้างหลัง กระหน่ำเผา เฮ้ยมันเล็ดลอดว่ะเพื่อนโดนไหมเนี่ย เพื่อนไปโดนโดนบอดค่ายนี่ก่อน เผา อืมอืมเรียบร้อย ดูเหมือนจะมี screamer เคลียร์ screamer ก่อนเพื่อนเดี๋ยวมันจะเรียกมาอีกเคลียร์ยัง ฝูงมาแล้ว เออยัดเข้าไป เออมีของดีอะไรยัดเข้าไป อย่าให้มันขวางขบวนรถ ออกไป เคลียร์ เออดูด้านขวาคนหนึ่งผมคุมซ้าย เคลียร์ ไป โอเคมีที่เติมกระสุนตรงนี้
Boost from the stim pistol.
เสียงเหมือนผีมาอีกเลย ผีมาจากอุโมงค์เพื่อน เฮ้ยแล้วควันเขียวมาได้ไงอะ น่าจะมาจากข้างหลังเราแน่เลยว่ะฮึบ แย่แล้วโดนจากเราไปว่ะ เว้นกรรม อ๋อมันล้มอยู่ตรงนี้นี่ว่ะ โอ้โหผมโดนไปครึ่งหลอดเลย เพื่อนระวัง
Bring 'em on!
โอเคมีพยาบาลตรงนี้
Raised to keep civilians from jamming the port. We can lower them.
โอเคแบ่งกันฮิวเพื่อนมานี่
Nearby.
ไปไหนแล้ววะ
You're gonna be okay.
ฮิวให้เพื่อนก่อนนะครับ
They're coming.
เออเราจะได้แบ่งเลือดมาได้นิดนึงด้วย กระสุนเต็มไว้ Whiffing Charge เพื่อนเปิดไปแล้ว Defense Kit อ่ะ โอเคพวกนายน่าจะพร้อมใช่ไหม เริ่มเลยไหม
Going with the big gun. It's too much noise.
Those jammed. I can't ram the barrier. It's lowering slowly, but it's working.
คุ้มกันรถบัสนะครับ
The sound is going to bring them in!
Set up defenses! Use whatever you can find!
อุ้ย ฝูงมาจากอุโมงค์เพียบเลยอะโอ้โห
They should be running for me!
เฮ้ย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  เพื่อนมา
They're not stopping!
โอ้มาไม่หยุดเลยว่ะเฮ้ย ยัดยัด โอเคพยายามเล็ง headshot มันไว้เออ
Cover me, I'm reloading!
ไม่ไหวเยอะว่ะ
Using a
เอ้ยอัดของวิชานินจาฮาโตริทันได้ยินเสียงฝีเท้า
Get them off us!
หลังแตกไปด
Get them off the bus!
ิ แย่ว่ะไม่ได้มาตัวเดียวมันเห็นเรา โดหลัง
Roll down!
หลังแตก defense bus ไว้ โอเคเพื่อนล่อความสนใจมันไว้ดีมาก เราเคลียร์จากอุโมงค์ อย่างเยอะอ่ะ อือหือ โอ้โห โอ้ยเยอะชิบเป่งเลย ยิงไหมยิงไหม เออมันจะมีเวลาขึ้นทางด้านซ้ายนะครับ เราต้องยิงเคลียร์ซอมบี้ออกจากรถบัสให้ทันนะครับถ้าไม่ทันก็คือเกมเลยนะครับเออยัดเข้าไป โอเคโอเค เออเออยัดไปผมดูด้านนี้เออตัวเดียวเคลียร์ ใครล้มป่ะน่ะ เอ้า
Somebody help them!
คนนั้นช่วยคนนั้นล้มโอเคลุกขึ้นมา
That's it! Barrier's down!
เราต้องเพนแล้วเพื่อน
Moving with you.
กระสุนเติมเต็มไว้
By the numbers,
ยิง มันจัด
we should all be dead.
เกือบหมดเกลี้ยงไง
<laughs> I've never killed anything before today.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแย่ว่ะเพื่อนโดนยก อืม อืม เวรกรรมเพื่อนตายเลย ไอ้บูตัวแสบ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนถอยเถอะ อยู่นานยิ่งเออไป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 เดี๋ยวเราคุมหลังให้
Boost from the stim pistol!
วิ่งขึ้นมา โอ้ยไม่ได้ว่ะมัน มันต้องรอรถบัสไปด้วยกันน่ะ โอเคเดี๋ยวผมยิง cover ด้านข้างเอง เพื่อนดูด้านด้านขวาไป
Reloading!
ซ้ายมาด้วย เดี๋ยวเรา cover ด้านซ้ายเองโอเครถบัสก็เริ่ม ขยับไปละ
They should be running for me!
เออไปเลยไปเลย
Looks clear.
กระสุนมันจะหมดเอาเดี๋ยวถ้ายิงอย่างนี้เนี่ยมาเรื่อยๆเลยว่ะ ไปเพื่อนไปเพื่อน โอ้ยมาเรื่อยเลยว่ะ ถอยถอยถอย เผา
Bring up!
หมดแล้วกระสุนเนี่ยโอ้โห อัดแม่งทุกเม็ดเลยเพื่อนหนีไปก่อน
Command! Sir!
เคลียร์
thirty-four people on this bus.
เหลือกันสองคนเองอะเพื่อนล้มไปแล้วอะ รอ cooldown ก่อน ระหว่างนี้ก็ต้องเล่นระวัง นิดนึงนะครับ
Command, this is Team four. We'll cover the western gate.
โอเคมี stim
Can you hold a few minutes? Go, rescue leader! Don't stop that bus for anything!
โอเครถบัสเข้าด่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับปลอดภัยส่วนเราก็ต้องเข้าเอาโอเคเพื่อนมาเรียบร้อยแล้ว
They don't see us.
ระวังตัวแดง โหลดกระสุนไว้
Quiet. You'll get us killed.
เฮ้ยป้อมปืน ออร์เทิร์นว่ะระวังด้วยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนที่เป็นโดรนปลดได้หรือเปล่าตอนนี้ไม่มีโดรนติดตัวอยู่ ยิงเคลียร์ไปก่อนแล้วกัน
Screamer needs to die! I see one hiding!
ยิงเคลียร์ยิงเคลียร์ไป
Using a stim boost.
stim เรียบร้อย
Look at this!
โอเค ขอเปิดประตูก่อนเดี๋ยวมา stim ให้ cover ด้วย โอ้ยแต่ไม่ work เลยว่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า screamer มัน กรีดร้องจากตรงไหนนะ ยิ่งปล่อยทิ้งไว้นานมันยิ่งมาว่ะ ในนี้มี med kit ว่ะ เพลอด
This will be useful.
เอาล้มหมดเลยอะ แป๊บนึงแป๊บนึง เวละบูปะเนี่ยโอ้โหพยาบาลเพียบเลย เอาตายห่าล้มกันหมดเลยเหรอ
Team member down!
โอ้
I see a blue!
ลุกขึ้นมานายต้องรอด ลุกมายัง
I've got the hazmat!
เห็นไปยังวะเนี่ยเพื่อน อีกสองคนท่าทางจะช่วยไม่ทันแล้วแหละ เคลียร์ตรงนี้ก่อน นั่น เอาวะงั้นไปเลยแล้วกันเพื่อนวิ่งเข้าไปแล้วมั้งเนี่ย ฮะ เสียงเหมือนตัวไอ้นี่เลยพ่นน้ำลายอ่ะ
Mine's on the ground.
เออเข้าเข้าเข้าด่านไปเพื่อนก็น่าจะเกิดใหม่แล้วเนาะไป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 
The big one is down.
โอเคผมเคลียร์บูละ เฮ้ยอย่าบอกนะมันอยู่ข้างหลังอีกตัวนึงเพนก่อนละ เอาเพื่อนโดนยกไปแล้ว เวรกรรมตายอีกแล้ว
Any minute.
นี่เนี่ยอือยันเข้าไป
Else?
We have men defending gate two on the other side of the channel.
ไอตัวนี้บังเออ
Set up in that parking garage and check in with them. You'll have a
เฮ้ยโอ้โหมันป่วนหน้าดูว่ะ เคลียร์ยังเคลียร์ยัง รีบเคลียร์เลยไม่มีเวลา defense kit แล้วเนี่ย
Was L A this bad when you were there?
It was different. How so? A lot of guns, everybody's high, panic, bad combination.
ดูเหมือนว่าเราจะมาถึงเขาเรียกว่าอะไร จุดที่เราจะต้อง defense นะครับ อยู่ให้เพื่อนก่อนเลยนะครับ
I'm okay, thanks.
มีเวลานับถอยหลังนะ ระหว่างนี้ก็ survey ก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรเปล่า โอ้ไอ ไอตะแกรงตรงนี้มันต้องไปติดตรงไหนเนี่ย โอ้โหด้านหน้าเลยว่ะ ปลอดภัยไหมเนี่ย ผีมันมาเรื่อยอ่ะ ผีมันมาเรื่อยว่ะ เดินเข้าไปนี่อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ยิงเคลียร์ไปก่อนแล้วกัน โอเคจังหวะมันได้ ปิดไปแล้วกัน ดูทรงแล้วผีน่าจะบุกเข้ามาทางด้านนี้ แย่แล้ว ยังไม่ทันเริ่มเลยโอ้โหบูแม่งเชือดเพื่อนเราไปแล้ว ลุกขึ้นมา
Cool down!
เก็บมันเรียบร้อย แย่แล้ว เวลานับถอยหลังหมดแล้วนะครับไม่มีเวลาแล้ว
The bridge! They're coming this way!
The Bridge น่าจะเป็นสะพานนะพวกมันมาทางสะพานแน่เลย ด้านหน้า เสียงมาเป็นห่าฝูงแน่เลยอะ ยัดเข้าไปมาถึงยัง โดนก็ไปเต็มบ้าง ยัดเข้าไปเต็มหัวเอาไปอีกลูกแถมจนหมดโปรโมชั่น โอ้โหขนาดยิงไป กี่นัดนะห้านัดนะ
Cover me, I'm reloading!
ก็ยังเหลือฝูงนะครับคอยยิงเคลียร์ไปอย่าให้มันเข้ามาที่เกตนะครับ เออ โชคดีว่ะตรงนี้ติด defense kit กับป้อมปืนไว้นะ เฮ้ยนั่นผีเพื่อนนี่ โอ้โห โอ้ยโคตรเยอะเลยอะ เอาอะไรไปยิงมันวะน่าดูดิ อย่างเยอะอะ แย่แล้วต้องพึ่ง Heavy Weapon อย่างเดียวแล้วเพื่อน
Hold the gate at all costs!
ยัด ยัด ไม่ไหวหนาจัดเอาไม่เคลียร์ว่ะ เคลียร์เคลียร์ ดีมากเพื่อนมี Heavy Weapon อะไรก็ช่วยกันยัดนะครับ เคลียร์ gate หนึ่งนะครับ defense ไปแล้วรอบหนึ่ง เติมกระสุนให้เต็มไว้ หยิบ chainsaw แล้วกัน Heavy Weapon ผมไม่มีแล้วใช้หมดไปแล้ว Defense Gate ทู น่าจะเป็นด้านหน้านี่แหละครับแต่ขออนุญาตฮิวให้เพื่อนกันเออเลือดเต็มไว้ เดี๋ยวผมยิงด้านข้างเองเพื่อนยิงไป ต้อง protect คนหนึ่งนะครับ
They're coming from the cargo terminal!
เออยิงไป เดี๋ยวเราคุ้มกันด้านหลังเอง โอ้โห โอเคเคลียร์ ด้านนี้เป็นไง เคลียร์ ไม่แน่ใจนะว่า defense กี่รอบเอามาอีกแล้วโหลดกระสุนแป๊บนึง
Hold the gate at all costs!
มันกลับมาที่ gate หนึ่งอีกแล้ว
Reloading!
โอ้ยอย่างเยอะว่ะเฮ้ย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 
Bring 'em on!
ดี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 เพื่อนช่วยยิงหน่อย เดี๋ยวแหละต้องระวังจังหวะที่มันปีนขึ้นมาข้างบนด้วยนะ ไม่เป็นอันยิงข้างล่างเลยเวลาก็ใกล้หมดแล้วผมคงต้องเสียสละ เพื่อ เข้าไป เออเฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว โอ้ยเกือบไม่ทัน นี่แน่เข้ามาออกไปเข้ามางงไปหมดแล้วจะเข้ามาหรือออกไปอืออืมมาเข้ามาดีเออ โชคดีนะมี chainsaw มา พก chainsaw กับใจถึงถึงแล้ววิ่งเข้าไปเลยเออ หมดเวลายัง เติมกระสุนแป๊บหนึ่ง แจม เคลียร์นะครับน่าจะเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าอ้าวเพื่อน ยิงไปโดนเพื่อนเหรอ ชุบขึ้นมา โอ้มันกลับไปที่ gate two อีกแล้วอะ แย่นะ โอ้ เอาเลื่อยกระโดดไปฟันไม่ไม่ได้ตรงนั้น เฮ้ยเพื่อน แย่แล้วว่าเฮ้ยมันหนาไปว่าแล้วเวลาก็จะไม่พอแล้ว เฮ้ยเอาเลื่อย อืมเลื่อยหัวมันออก อืม จะหมดเวลาแล้วโอเคทัน ดีมากเพื่อน เดี๋ยวเราต้านทานตรงนี้ไว้อือ อือ อือ โยชิเป่งไม่หมดสักทีเพนดีกว่า ฮะ ตกใจผมนึกว่าซอมบี้ น่าจะครบแล้วนะครับ ครบไหม นี่เนี่ย
Team four to command. We stopped them at the gates.
เรียบเลย เรียบร้อยนะครับ ก็ผ่านกันไปแล้วนะครับสำหรับ Chapter หนึ่ง นะครับ ก็อย่าลืมติดตามต่อใน Chapter สอง นะครับ รับรองว่ามันและเดือดอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกราบลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ